ท่านมีความคิดเห็นเรื่องว้าแดงยังไงครับ
คือนโยบายเราจะจะเงียบอย่างเดียว คือไม่ทำอะไรไง อยู่เฉยๆ ไม่เชิงรุกอะพูดง่ายๆ
ครับ
เราก็ต้องยืนยันเขตของเรา แต่เราไม่ใช่บอกว่าโอเคมันไม่มีอะไรเรารักกันไม่ใช่ เมื่อคุณบอกคุณคุณจะมาเอาที่ของเราเราก็ไม่ยอม ขอสหประชาชาติมาครอบพื้นที่นี้ สร้างความร่วมมือร่วมกันประเทศไทยเป็นแกนนำพูดได้หมดครับ เล่นเป็นหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ถ้าเป็นท่านพงศกรเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยหรือรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยท่านจะคุยกับว้าแดงยังไงครับ
เส้นผมตรงนี้คุณอย่ายุ่ง
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับดรครับ
สวัสดีครับท่านนี้ ชมครับ
วันนี้ได้เรียนเชิญดรพงศกรรอดชมพูนะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญอิสระนะฮะเป็นนักวิชาการอิสระที่มาคุยกันในวันนี้เนี่ยขอแยกประเด็นนิดเดียวฮะเพื่อเพื่อในฐานะที่ท่านก็เป็นคนไทยผมก็เป็นคนไทยเนาะว้าแดงเนี่ยเป็นหอกข้างแคร่ที่เราประเทศไทยเราควรจะจัดการเขายังไงหรือทำยังไงให้สถานการณ์มันมันเหมือนกับว่าเราได้เปรียบหรือว่าทำให้ว้าแดงเนี่ยหมดอิทธิฤทธิอิทธิเดชไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดไม่ว่าเรื่องความมั่นคงหรือแม้กระทั่งการที่เข้ามาลุกล้ำชายแดนเราเนี่ยท่านมีความคิดเห็นเรื่องว้าแดงยังไงครับ
ไอ้ผมพูดไปก็จะมีคนมาว่าผมซินะครับท่านท่านนี้ก็ชวนผมให้ไปทะเลาะกันอีกแล้ว <laughs> คืออย่างนี้
ไม่ครับเป็นคนไทยครับ
<laughs> นโยบายตามที่ผมคุยตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นแล้วไงที่ว่าไปเอาคนมาจากอะไรจากจีนมาลงทุนนะคือนโยบายเราจะจะเงียบอย่างเดียว คือไม่ทำอะไรไงอยู่เฉยๆไม่เชิงรุกอะพูดง่ายๆ
ครับ ครับ
ประเทศเนี่ยใช้นโยบายเชิงรับตลอดแล้วก็หาจังหวะจะไปคุยขอผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆจากเขาเนี่ยอย่างนี้นะเมื่อเป็นเช่นนี้ปั๊บเราจะมีนโยบายเชิงรุกกับว้าแดงเชิงรุกคืออะไรครับเชิงลึกคือออกนอกประเทศแต่คุณคิดแต่ในประเทศว่าอ้าวเดี๋ยวก็ต้องมีการตั้งอะไรนะตั้งค่าหัวยาเสพติดเอากี่มงกี่เม็ดเปลี่ยนจากหนึ่งเม็ดเป็นห้าเม็ดเป็นหกเม็ดสิบเม็ดอะไรวุ่นวายอยู่กับเรื่องภายในประเทศไม่ได้อะไรครับถ้าความเป็นผมต้องเชิงรุกเชิงรุกก็คือไปจัดการกับต้นทางยาเสพติดซึ่งผมไม่ได้บอกว่าเป็นกลุ่มไหนนะอ่ะแต่ถ้าบอกคุณธานีบอกว่ายกตัวอย่างเช่นว้าแดงอ่ะว้าแดงก็ได้ว้าแดงเป็นกองกำลังที่เข้มแข็งที่สุดของชนกลุ่มน้อยในพม่าแล้วใกล้ชิดกับจีนมากขนาดที่ว่าเป็นเป็นอะไรก็เป็นสายเดียวกันเป็นชาติพันธุ์เดียวกันแล้วกันเหมือนกับโกกังคือคุยรู้เรื่องนะครับเป็นคนจีนนะพูดง่ายๆนะครับแล้วจีนก็ย่อมดูแลใช่ไหมเมื่อจีนดูแลเนี่ยเราก็วิ่งไปหาจีนก็ได้คุยนอกรอบนะครับคุยอย่างไม่เป็นทางการบอกว่าโอเคตอนเนี้ยว้าก็สบายแล้วว้านี่ไม่มีใครไปยุ่งเลยนะชนกลุ่มน้อยไม่กล้าสู้กับว้ารัฐบาลทหารก็ไม่กล้าสู้กับว้าแล้วก็ให้ว้าเนี่ยมาเป็นการชนให้กับทางรัฐบาลทหารพม่าแล้วก็มาสู้กับขุนสาสมัยก่อนนู้นน่ะหลายสิบปีก่อนนะเพื่อจะมาอยู่ตรงไอ้ตรงจนมาอยู่ที่แม่ฮ่องสอนเราเนี่ยอยู่ทางเหนือของเราทั้งแม่สอนทั้งทั้งเชียงใหม่เนี่ยก็เกิดจากการที่ไปแย่งชิงพื้นที่การค้ายาตรงนั้นนะครับไปบอกจีนตอนนี้รวยแล้วเป็นประเทศปกติได้ไหมเพราะว่าว้านี่ไม่ได้ส่งยาเสพติดเข้าจีนนะจีนไม่ชอบยาเสพติดจีนไม่ชอบอาชญากรรมจีนไม่ชอบเรื่องไอ้อาชญากรรมข้ามชาติพวกไอ้อะไรนะบัญชีม้าไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์เขาไม่ชอบเขาจับเละไปหมดเลยเราก็ไปยืนตรงนี้มาร่วมมือกันเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งรวมยาเสพติดจริงไหมเออเรามาร่วมมือกับจีนดีไหมทำการกวาดล้างพื้นที่ทั้งหมดรวมทั้งอาจจะตั้งเป็นอาเซียนเนี่ยกัมพูชาเพิ่งส่งกลับไปสี่ห้าร้อยคนเนี่ยจีนเข้ามาเอาหมายจับมาไล่จับเนี่ยเราก็ร่วมมือกับเขา พม่าเราไปคุยรัฐบาลพม่ารัฐบาลทหารพม่าทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเราไปคุยชนกลุ่มน้อยช่วยกันไล่พวกไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ติดชายแดนไทยหรือก็ยาเสพติดพ่วงไปด้วยใช่ไหมสองอย่างนี้ไปพร้อมกันโดยไม่จีนเนี่ยร่วมกับไทยปฏิบัติการร่วมเขาเรียกปฏิบัติการร่วมมาร่วมมือกันพอทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ยว้าแดงเขาก็จะเห็นว่าเอ๊ะจีนก็ไม่เอากับเราแล้วเนี่ยแบบนี้ไม่จำเป็นแล้วเขาก็จะหยุดนะแต่ถ้าไม่หยุด หรือจีนไม่ทำด้วยถ้าเป็นผมก็จะขยับต่อไปคุยประเทศปลายทางประเทศปลายทางก็คือประเทศที่ยาเสพติดไปเช่นโอเคสหรัฐบ้างออสเตรเลียนิวซีแลนด์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ลงขันกันไหมมาลงเอาขันมาลงขันมาให้ประเทศในอาเซียนมาช่วยกันดูแลจัดดงจัดโดรนจัดอะไรต่างๆซึ่งเราไม่มีตังค์เอามาลงขันกันเพื่อสกัดแล้วก็ลุกเข้าไปในชายแดนซึ่งผมก็พูดเป็นอะไรที่ว่าบางทีอาจจะต้องมี mercenary ก็คือทหารรับจ้างให้ต่างชาตินั่นแหละรับจ้างแล้วเข้าไปเลยซึ่งไทยเฉยๆคุณไปก็ไปไปรบกันในนั้นอ่ะถ้าคุณยังขายยาค้ายาได้ก็มีคนไปไปปราบยาได้เมื่อคุณอยากจะเป็นพวก warlord คือพวกอะไรนะพวกขุนศึกก็มีขุนศึกไปสู้กับคุณเอากันไหมอย่างนี้มันจะทำให้มันจะดูเดือดไปหน่อยเนาะแต่ว่าวิธีการนี้แหละเป็นวิธีการที่
ไม่หรอกครับ ผมชอบ ผมชอบผมชอบ
ที่ที่มันชัดนะมัน
เห็นด้วยอย่างยิ่ง <chuckles>
เอายังไงถ้าเกิดว่ายังคุณยังจะยังดื้ออีกหรือว่ามาลุกลามอธิปไตยไทยเราก็ไม่ยอมไงก็ต้องคุยกันว่านี่
ครับ ครับ
เขตไอ้ที่เขามีปัญหาก็เขตใครเขตมันก็เราเราก็ต้องยืนยันเขตของเราแต่เราไม่ใช่บอกว่าโอเคมันไม่มีอะไรเรารักกันไม่ใช่เมื่อคุณบอกคุณคุณจะมาเอาที่ของเราเราก็ไม่ยอมไม่ยอมเราก็ต้องตอบโต้กันไปแต่ว่าการตอบโต้เนี่ยมีทั้งการแค่แสดงพลังแสดงพลังเสร็จแล้วก็เจรจา
ครับ ครับ
พูดก็ได้เป็นจะแปลกอะไรหรือไป
ครับ
พูดไปทางอ้อมไป
ครับ
จีนไปทางพม่าเอาประเทศปลายทางมาร่วมมือกันเพื่อที่จะมาทำเรื่องที่ดีของการปราบยาเสพติดซึ่งสหประชาชาติมีรายงานว่าจุดที่ออกยาเสพติดเนี่ยเบอร์ต้นๆของโลกเนี่ยอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงประเทศไทยอ้าว
ครับ
งั้นสหประชาชาติมาครอบได้ไหม อ่ะเอาคอมมิชชั่นเรื่องยาเสพติดของไอ้
ครับ
drug เนี่ยนะของสหประชาชาติมาครอบพื้นที่นี้สร้างความร่วมมือร่วมกันประเทศไทยเป็นแกนนำโอ้ได้หมดครับเล่นเป็นหรือเปล่าแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากเล่นได้หลายเล่นได้หลายหน้าด้วย และถูกต้องตามกฎหมายระหว่างประเทศด้วยต่างหากนะครับ
อืม ผมฟังแล้วชื่นชมมากครับความคิดนี้ แล้วก็เห็น เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็เป็นความคิดที่ผมคิดว่าทุกคนในประเทศไทยต้องคิดแบบนี้ เพราะมันเป็นการที่ลักษณะ ลักษณะเป็นเกียรติภูมิชาติด้วย แล้วก็เป็นความมั่นคงทางด้านสังคมในเรื่องยาเสพติด หรือแม้กระทั่ง เอ่อ การรุกล้ำชายแดนก็เป็นเรื่องของทหาร ผมถามท่านพงศกรเป็นคำถามสุดท้ายนะครับ ใน ในฐานะที่ท่าน ท่าน ท่านได้คลุกคลีกับ เอ่อ องค์กรราชการไทย แล้วก็ทหารไทยเนี่ย เขตแดนตรงพม่าเนี่ย ใครๆก็หลายคนก็บอกว่ามันไม่ชัดเจนเนาะ แต่ผม ผมด้วยความเห็นส่วนตัวผมมันไม่ชัดเจนก็ไม่ใช่ปัญหา ปัญหามันคือถ้ามัน มันก็สงสัย ถ้ามันสงสัยคุณก็ต้องออกไปก่อน แล้วมาตรวจสอบ อันนี้หลักการมันเป็นอย่างนี้ ถ้าในกรณีนี้การแก้ปัญหาตรงนี้ ถ้าเป็นท่านพงศกรเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย หรือรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ย ท่านจะคุยกับว้าแดงยังไงครับ ในความเห็นส่วนตัวของท่าน
พื้นฐานก่อนก็คือเรากับพม่าไม่ได้ปรับปันเขตแดนกันเพราะพม่าไม่เคยมีความสงบเลยจริงไหมพอไม่สงบมันก็เลยปรับ
ครับ ครับ
ได้มันก็มีความที่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเส้นเส้นเขตแดนยังไงแต่ว่าโดยพื้นฐานทั่วไปเนี่ยมันรู้อยู่แล้วเช่นบนยอดเขามันเป็นสัตว์ปันน้ำต้องแบ่งคนละครึ่งที่เป็นแม่น้ำ
ครับ
ต้องแบ่งคนละครึ่งมันรู้อยู่แล้วไงเพียงแต่ว่าคุณทำไปไม่รู้เรื่อง
ครับ
แล้วก็บอกไม่ใช่ตรงนั้นตรงนี้ ดังนั้นหน้าที่เราก็คือบอกว่าเส้นผมตรงนี้คุณอย่ายุ่งแต่ถ้าเกิดมันมีการพูดง่ายคือคุณก็อ้างผมก็อ้างเนี่ยไอ้อย่างนั้นก็คือเขาเรียกว่าพื้นที่พิพาทเราก็ทำเป็นเป็นจุดๆไปไอ้จุดนี้พื้นที่พิพาทเก็บไว้ก่อนแต่ว่าต้องเป็น
ครับ
no man's land นะแปลว่าอะไรครับต้องไม่มีใครอยู่คุณก็อยู่ไม่ได้ผมก็อยู่ไม่ได้แต่ตรงนี้ต้องเป็นที่ว่างไว้แล้วเราก็เอาปืนใหญ่เอาปืนคกอะไรต่างไปวางไว้ใครมาอยู่ปั๊บยิงใส่เพราะเขาจะแอบเอาเอาชาวบ้านมาทำการเกษตรบ้างแล้วก็มาปลูกบ้านแอบก่อนนี่โดยพื้นฐานทั่วไป
ครับ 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 ครับ
ต้องไล่ไอ้พื้นที่พิพาทต้องไล่หมดแต่พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปกติที่ตกลงกันได้แล้วเนี่ยโอเคข้ามไปข้ามมาทำการเกษตรทำอะไรต่างมีการติดต่อเป็นเรื่องปกติทำไปเลยแต่มันต้องรู้จักที่จะแยกไม่ใช่บอกทั้งหมดเราดีกันเรารักกันแล้วก็โอเคนะเราไม่ทะเลาะกันไปเรื่อยอ่ะไม่ใช่ไอ้ที่ทะเลาะก็ต้องมีไอ้ที่ไม่ทะเลาะก็ต้องมีทำให้มันชัดๆว่าตรงไหนแล้วก็พูดกันเลยแล้วก็แจ้งไปทาง รัฐบาลฝั่งนู้นเช่นแล้วไทยกับลาวก็ว่ากันไปคุยกับลาวไทยพม่าคุยพม่าแล้วปัญหาเราก็คือว่าเรามีเฉพาะรัฐต่อรัฐคือไทยกับพม่าไม่มีไทยกับชนกลุ่มน้อยเราก็ต้องเปิดฉากเปิดฉากทัศน์ใหม่นะครับเพราะว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันพม่ารูปการพม่าเปลี่ยนไปแล้วผมเรียกว่าเป็นบทใหม่แล้วมันเป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงพื้นที่กันเขาถึงพยายามจะได้พื้นที่ไงแล้วไทยเนี่ยจะเสียเปรียบตลอดแนวด้วยนะเพราะว่าแต่ละชนกลุ่มน้อยเขาอยากได้ที่ของเขาเพื่อจะเป็นรัฐไงหรือเป็นอะไรสักอย่างของเขาเขตปกครองตนเองอะไรต่างเขาจึงต้องการได้พื้นที่ซึ่งเดิมเนี่ยเขาจะเล่ร่อนไปมาแต่ตอนนี้เขาจะปักหลักแล้วไอ้ตอนปักหลักที่เราไม่ปักด้วยนะเราเสียพื้นที่โดยไม่รู้ตัวนะเราถึงต้องรีบไปปักไอ้คุณปักผมปักแล้วเราก็บอกนี่ที่ของเราไม่ยอมแต่ถ้าเกิดไม่ยอมกันก็เป็นพื้นที่พิพาทก็แบ่งเป็นจุดๆไปแล้วก็พูดเป็นกลุ่มๆไปโดยเราต้องเปิดเราต้องเริ่มตอนนี้ไม่มีเริ่มที่จะคุยกับชนกลุ่มน้อยโดยบอกพม่าซึ่งเรากลัวพม่าจะโกรธเราที่เราไปพูดกับชนกลุ่มน้อยเข้าใจไหมมันเลยไม่มีการคุยกับชนกลุ่มน้อยเราต้องบอกพม่าว่าคุณอ่าขอโทษนะนี่พูดภาษาชาวบ้านขอโทษนะคุณไล่น้ำยาแล้วล่ะ <laughs> ผมขอคุยกับคนกลุ่มอื่นด้วยแต่จะพูดอย่างนี้นะการพูดพูดอย่างนี้ไม่ได้แต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้ผมจะคุยกลุ่มอื่นนะเพื่อความปลองดองสมานฉันท์อะไรก็แล้วแต่ของประเทศคุณนะเพื่อเราจะได้ดูแลประเทศคุณด้วยแล้วคนพม่าเราก็ดูแลแล้วก็ส่งอาหารอะไรเรื่องการช่วยเหลือต่างๆทุกกลุ่มไปเราพูดทุกอย่างให้ทั้งพม่าให้ทุกคนคนกลุ่มน้อยเพราะว่าคุณเป็นรัฐบาลคุณต้องดูแลทุกกลุ่มอยู่แล้วนี่ดังนั้นเราจะดูแลทุกกลุ่มไปด้วยก็ไม่เป็นไรขณะเดียวกันเราเมื่อดูแลเขาแล้วเนี่ยมันจะมีบุญคุณกันที่จะที่จะมีการคุยกันในเรื่องผลประโยชน์นะเรื่องแล้วก็ลงสุดท้ายในเรื่องการประปาชายแดนจะคุยกันง่ายขึ้นมันก็เป็นเรื่องของอนาคตระยะยาวแต่ขั้นต้นเราต้องเปิดตัวก่อนว่าเราต้องเปลี่ยนความคิดที่ว่าเราคุยเฉพาะพม่าเป็นคุยกับชนกลุ่มน้อยด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีรัฐบาลยังไม่มีครับ
ครับก็ฟังฟังแล้วก็ได้ความรู้มากมายนะครับได้ความเข้าใจด้วยว่าสถานการณ์ปัจจุบันของไทยพม่าตอนนี้มันก็ยังไม่คลุมเครือนะรัฐมนตรีกลาโหมก็ยังคลุมเครือนะ ก็แต่ได้ฟังท่านพงศกรพูดแล้วก็ชัดเจนนะฮะอยากให้ท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอย่างเลยชัดเจนมากนะฮะ <laughs> ขออนุญาตว่าท่านท่านถ้ามีโอกาสท่านก็ควรจะเข้าไปให้คำปรึกษากับรัฐบาลบ้างนะฮะที่ที่ที่ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็น่าจะมีประโยชน์ต่อรัฐบาลครับก็วันนี้ก็ได้ความรู้แล้วก็ความเข้าใจสถานการณ์บ้านเมืองนะครับและสถานการณ์ต่างประเทศก็กราบขอบพระคุณดรพงศกรรอดชมพูมากนะครับมีโอกาสอยากเรียนเชิญท่านมาหลายๆครั้งนะครับขออนุญาตเรียนเชิญล่วงหน้าเลยนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
เสีย หวัง ยินดีมาก ครับ ยินดีครับ
ลาเลยครับ
ท่านผู้ชม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถา เพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร